โอเคเราเรียนว่าเราอยู่ในสงครามฝ่ายวิญญาณ มารนั้นมาเพื่อลักฆ่าทำลายมนุษย์แต่พระเยซูมาเพื่อที่จะช่วยเหลือมนุษย์ให้ได้ชีวิต ที่แท้จริงคือชีวิตที่ครบบริบูรณ์และชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์นะคะ และเราก็ได้อ่านพระวจนะ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่6ข้อ10ถึง13ว่า มันมีอุบายมารซาตานใช่ไหมคะเอาใครรู้สึกว่าที่ผ่านมาเราเจออุบายมารซาตานเยอะมากยกมือขึ้นค่ะ รู้ตัวอุ้ยปรบมือให้คนรู้ตัวหน่อยฉลาดนะเนี่ยคนที่รู้ตัวว่านี่คืออุบายมารซาตานนั่นคือฉลาดพระเจ้าให้เราฉลาดขึ้นใครคิดว่าตัวเอง รู้เท่าทันแล้วก็ชนะ ไม่หลงกลมาแล้วยกมือขึ้นค่ะ เย้ปรบมือให้หน่อยค่ะ นะทุกคนเจอนะแต่จะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวอีกเรื่องหนึ่งนะคะและพระเจ้าบอกว่าที่เราจะชนะได้เราต้องสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุด คือสวมชุดนักรบของพระเยซู สวมพระเยซูคือดำเนินชีวิต ในคำสอนของพระเยซูนะคะเชื่อในคำสอนของพระเยซู และเราก็จะยืนหยัดอยู่ได้ไม่เลิกเชื่อพระเยซูไม่ถูกมารซาตานมันทำให้เราล้มเหลวไปนะคะ แล้วก็มีทบทวนนะไปเร็วๆ ทบทวน ชีวิตคริสเตียน เริ่มต้นด้วยความเชื่อ ระหว่างทางก็ต้องเชื่อเชื่อเชื่อไปเรื่อยๆมีสิ่งที่เราต้องเชื่อเยอะไหมพี่น้อง เชื่อในพระเยซูเชื่อในพระบิดายาเวห์เชื่อในพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงเป็นพระเจ้า สามพระภาคแต่เป็นหนึ่งเดียวกัน นี่คือความเชื่อเริ่มต้นนะพูดสิเชื่อในพระเจ้าสามพระภาค
เชื่อในพระเจ้า
แต่เป็นหนึ่งเดียวกัน
แต่เป็นหนึ่งเดียว
และก็ต้องเชื่อในพระเจ้าพระภาคพระบุตรคือพระเยซูที่ลงมาตายไถ่บาปให้เราและฟื้นจากตายและกลับไปอยู่สวรรค์และเชื่อในพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ลงมาอยู่กับเราอยู่ภายในเราในวิญญาณของเราแล้วก็มาสถิต ท่ามกลางเราตอนที่เราขอไฟพระวิญญาณลงมาพระองค์ก็จะมาสถิตอยู่ท่ามกลางเราเป็นไฟพระวิญญาณนะคะ และ มีสองสิ่งที่พระเจ้า จริงๆคำสอนของพระเจ้ามีเยอะมาก มีเยอะมากในพระคัมภีร์เนี่ย แต่สรุปได้เป็น10ข้อที่นางเริ่มต้นบอกเนาะ10ข้อที่นางเล่าตอนเริ่มต้น แต่10ข้อนี่มันจำไม่ได้ใช่ไหมคะมันเยอะไปอยู่นะใครจำได้บ้างไม่ได้เนาะ
โรเบิร์ต
พระเจ้าเลยรวม10ข้อมาเป็นข้อเดียว คืออะไรคะ ความรักปรบมือให้คนที่ตอบถูก พระเจ้าบอกว่าไอ้10 ข้อเนี่ยเจ้าไม่ต้องไปท่องจำก็ได้ แต่ให้เจ้าเหลือไว้ข้อเดียวคือความรักพูดซิความรัก
ความรัก
ความรักจำได้ไหมที่นางบอก10 ข้อเนี่ยเป็นของพระเจ้า4 ข้อเป็นของมนุษย์อยู่6 ข้อ พระเจ้าบอกว่า10 ข้อให้ยุบเหลือ1 ข้อเฮ้ยนิ้วล็อกว่ะ เหลือ1 ข้อพระเจ้าบอกว่า สรุปไว้ข้อเดียวคือรักพูดซิรัก รักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดของเจ้า พอเรารักพระเจ้าเนี่ยเราจะทำได้หมดทุกข้อเลยเข้าใจไหมคะ เราจะไม่ไปมีพระอื่น เราจะไม่พูดว่าเอาชื่อพระเจ้าไปพูดเล่นเสียหายหายเราจะให้เกียรติพระองค์และเราจะไม่ไปไหว้รูปเคารพ ให้พระเจ้าเสียใจ แล้วเราก็จะมานมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์ในวันสะบาโต ถ้าเรารักพระเจ้าเราก็จะทำได้แบบไม่ต้องท่อง แบบไม่ต้องฝืนใจ ทีนี้อีก6 ข้อ ก็คล้ายๆกับศีลห้าแต่เพิ่มเข้ามาคือจงให้เกียรติบิดามารดา พระเจ้าบอกว่าให้เรารักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิด และจงรักผู้อื่น รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองผู้ซีรักเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน
เหมือนรักตนเอง
เหมือนรักตนเอง
เพื่อนบ้านในที่นี้ก็คือคนใกล้ชิดเช่นคนในคริสตจักรแล้วก็คนในครอบครัวเราด้วยเนาะคนในครอบครัวเราด้วย ง่ายไหมพี่น้อง ง่ายไหมรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองง่ายไหมคะ ง่ายเนาะแต่ยากไหม
ฟังง่ายอะค่ะ
คือมันดูเหมือนง่ายแต่มันก็ทำยาก แต่ พี่น้องนางเคยอยู่ในภาวะที่รักทุกคนเลยรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจรักคนอื่นแม้แต่คนที่ด่านางนั้นก็รักเขา มันเป็นอัตโนมัตินางเคยอยู่ในบรรยากาศนั้นอยู่ในช่วงเวลานั้นคือตอนที่นางเชื่อพระเจ้าใหม่ๆที่โบสถ์ที่อเมริกาที่อาจารย์หมอวรุณเป็นศิษยาภิบาลแล้วโบสถ์เนี่ยเขามีการเคลื่อนด้วยไฟอาจารย์เจิมทุกอาทิตย์วางมือทุกอาทิตย์นางน่ะรักพระเจ้าแบบที่นางพูดนี่แหละรักสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดแล้วรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองมันเป็นจริงๆมันไม่ใช่การเพ้อฝันนางเคยมีประสบการณ์มาแล้วแต่ถามว่าตอนนี้15 ปีผ่านไปมันล่วงหล่นมาจากตรงนั้นแล้วนี่คือความจริง เพราะฉะนั้น นางอยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ทำได้ และผู้ที่จะทำให้เราทำได้คือใครรู้ไหม พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตหนาแน่นที่เรียกว่าไฟพระวิญญาณ นะคะที่เราบอกว่าเราจะไปรับไฟเนี่ยวันที่20เนี่ยก็เพื่อที่นางเองก็อยากจะกลับไปที่จะหลงรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจเหมือนเดิมแล้วก็สามารถรักพี่น้องได้เหมือนรักตนเองนะคะและทุกคนก็ต้องมีความตั้งใจแบบนั้นด้วยนะคะ ใครอยากจะเป็นแบบนั้นยกมือขึ้นค่ะ ใครอยากรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังความคิดยกมือขึ้นค่ะ ใครอยากรักกันและกันเหมือนรักคนอื่นเหมือนรักตัวเองยกมือขึ้นค่ะเย้ มายืนเลยนะคะโอเค เพราะฉะนั้นชีวิตคริสเตียนมีสองอย่างที่ต้องทำคือ จงรัก เรียกว่าพระมหาบัญญัติพูดสิพระมหาบัญญัติ
พระมหา
สรุปไว้ข้อเดียว
สรุปไว้ข้อเดียว
คือจงรักพระเจ้าและรักคนอื่นเหมือนรักตัวเองโอเคไหมคะ ทีนี้ข้อที่สองยังไม่จบนะ สมมุติว่า อยู่ในโบสถ์อยู่ในบ้านเราต้องรักกันแต่ไม่จบอยู่แค่นั้นพระเจ้ายังมีคำสั่งอีกอันหนึ่งเรียกว่าพระมหาบัญชาพูดสิพระมหาบัญชาสีแดงๆส่วนอันนี้คือพระมหาบัญญัติ
พระมหาบัญชา พระมหาบัญญัติ
คือให้รักแต่พระมหาบัญชาคือจงออกไปประกาศข่าวประเสริฐ พูดสิจงออกไป
จงออกไป
ประกาศข่าวประเสริฐ
ประกาศข่าวประเสริฐ
นำคนที่ยังไม่รอด
นำคนที่ยังไม่รอด
มารับความรอด
มารับความรอด
มาเป็นลูกพระเจ้า
มาเป็นลูกพระเจ้า
ให้เข้าไปสวรรค์ร่วมกันกับเรา
มาไปสวรรค์ร่วมกับเรา
นั่นคือ คำสั่งอันที่สอง ถามว่าอันไหนสำคัญกว่ากัน จริงๆเท่ากันสำคัญเท่ากัน เพราะว่า แน่นอนล่ะถ้าเรามาเป็นลูกพระเจ้าแล้วเนี่ย พระเจ้าให้เรารักกันและกันในโบสถ์ใช่ไหมคะรักกันและกันแต่ถ้าเราไม่สนใจคนอื่นเลยมันจะไปตกนรกก็ช่างหัวมันเอาแต่ตัวเองนี่แหละให้รอด พระเจ้าก็ไม่พอพระทัยเด้ พระเจ้าบอกว่ารู้ไหมคนอื่นน่ะเราตายไถ่บาปให้เขาแล้วนะน่ะเจ้าจะปล่อยให้เขาไปตกนรกแบบที่เจ้าไม่ประกาศเลยเหรอเจ้าไม่เห็นแก่ตัวไปเกินไปเหรอเข้าใจไหมคะ พระเจ้าถึงเป็นคำสั่งที่เรียกว่าพระมหาบัญชา ความคือคำสั่งสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่พระเยซูสั่งก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นสวรรค์ พระองค์บอกสาวกของพระองค์ว่าจงออกไปประกาศข่าวประเสริฐนำคนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา จงให้เขารู้จักเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเป็นหนึ่งเดียวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดา และให้เขาถือรักษา คำสั่งสอนของพระองค์ไว้ จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมารับเราขึ้นสวรรค์โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งทำไมนางถึงมาแล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐติดในรถตุ๊กตุ๊กติดป้ายตรงโน้นตรงนี้แจกใบปลิว ไปร้องใส่ไมค์มาโอโหล ก็เพราะว่านางทำตามพระมหาบัญชาเข้าใจไหมคะ ถามว่าพระเจ้าจะให้นางทำคนเดียวไหม
ไม่
ไม่เนาะ พระเจ้าให้เราทำด้วยกันทั้งโบสถ์เลย นางกับน้องตุ้ยเนี่ยก็ออกไปบ่อยสมัยก่อนตอนนี้นางเล็งๆไว้แล้วน่าจะมีหลายคนไปนะกับนางอยู่พี่แอลก็เริ่มไปกับนางหลายครั้งแล้วแม่สายก็ไป ต่อไปเนี่ยพี่จุ๋มเนี่ยก็ต้องไปเนาะไปไหมพี่จุ๋มไปเนาะพี่ปิ่นไปไหม
ดูว่าใกล้กับไป
ถ้าไม่ไปไม่ไกลก็ไปเนาะโอเคเพราะฉะนั้นให้เรารู้กันว่าเราจะต้อง กลับมาจาก รับไฟเนี่ยเราจะต้องเริ่มการประกาศต้องรื้อฟื้นก่อนหน้านี้นางประกาศเยอะในศรีเมืองใหม่แต่หลังๆนี่มันเหมือนมันอิดอิดออดออดศัตรูของเราศัตรูของพระเยซูมันพยายามไม่ให้เราประกาศเข้าใจไหมคะ ฟังดีๆเหมือนคำเทศอาทิตย์ก่อนนู้นใช่ไหม ที่นางบอกว่าโลกนี้จะสิ้นสุด มันมีการแย่งวิญญาณมนุษย์กันผีมารก็จะดึงมนุษย์ที่เชื่อแล้วให้เลิกเชื่อ แล้วก็พยายามดึงขาคริสเตียนไว้ไม่ให้มันออกไปประกาศ เอาความเจ็บป่วยมาให้เอาให้มันทะเลาะกันตีกันนี่แหละมันจะได้ไม่นึกถึงคนอื่นมันจะได้นึกถึงแต่ตัวเองเข้าใจไหมคะ นี่คือกล ลวงอุบายของมารซาตานแทนที่คริสเตียนจะรักกันสามัคคีกันเฮ้ยเราไปออกไปประกาศด้วยกันไม่ต้องนึกถึงตัวเองแต่คริสเตียนมันทะเลาะกันแล้วก็นึกถึงตัวเองมันก็เลยไม่ได้ออกไปประกาศสักทีนั่นกลลวงอันใหญ่เลยสำหรับคริสตจักรเราที่เจอมาเนี่ยนะคะต่อไปเรา ตอนนี้พระเจ้าให้เราชนะแล้วล่ะให้เราฉลาดขึ้นแล้วรู้กลลวงมารซาตานและเราก็รู้ว่าพระเจ้าก็ให้ไฟมาเพื่อที่จะเป็นอาวุธเพราะว่าผีมันกลัวไฟพระวิญญาณพูดสิผีกลัวไฟพระวิญญาณ
ผีกลัวไฟ
ผีกลัวเลือดพระเยซู
ผีกลัวเลือดพระเยซู
เพราะฉะนั้นเราจะไปรับไฟพระวิญญาณมาเป็นเครื่องมือที่ผีมันจะ วิ่งหนีนะคะมันจะไม่มารบกวนเราเนาะ โอเค